บทที่30คหบดี นายสมชายพาท่านพระครูกลับถึงวัดป่ามะม่วงเมื่อเวลา 17 นาฬิกาเศษ ที่กุฏิของท่านพระบัวเหียวกำลังสอนวิธีเดินจงกรม และนั่งสมาธิให้กับคหบดี และครอบครัว ตามที่ท่านได้มอบหมายหน้าที่ให้ เมื่อท่านเดินเข้ามา ภิกษุรูปหนึ่งกับฆราวาส5 คนก็ทำความเคารพด้วยการกราบ3 ครั้ง เจริญพร โยมมาถึงนานแล้วหรือ ท่านถามคหบดี ถึงสักบ่าย 2 โมงเห็นจะได้ก็ไปเสียเวลากับการหาชุดขาวนะครับหลวงพ่อ คหบดีตอบเขาอยู่ในชุดเสื้อคอกลมสีขาว กางเกงขาก๊วยสีเดียวกัน ภรรยาและลูกชายอีก3 คนก็แต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีขาวดูสะอาดหมดจด หลวงพ่อมาเหนื่อยๆนิมนต์พักสรงน้ำก่อนไม่ดีกว่าหรอคะ นางกิมเองพูดขึ้นเมื่อเห็นท่านเดินมา นั่งอย่างอาสนะ วันนี้หน้าตาเนื้อตัวหล่อนปราศจาก ทั้งเครื่องสำอางและเครื่องประดับ จึงดูผิดไปจากวันวานราวกับคนละคน นิมนต์หลวงพ่อสรงน้ำก่อนดีกว่าครับ สามีนางกิมเองก็เห็นพ้องกับภรรยา ไม่เป็นไรหรอกโยมเรื่องนั้นไม่สลักสำคัญอะไร อาตมาสรงน้ำตอน 2:00 เกือบทุกวัน และหลวงตาไม่หนาวแย่หรอครับ หลวงตามีน้ำอุ่นหรือเปล่า ลูกชายคนเล็กของคหบดีถามขึ้น ไม่มีหรอกหนู หนาวก็ต้องทนเอาท่านตอบ และหลวงตาหิวไหมครับ หลวงตาไม่ได้ฉันข้าวเย็นไม่หิวแย่หรือ เด็กหนุ่มถามอีกเพราะตัวเขาเริ่มจะหิวเนื่องจากใกล้เวลาอาหารเย็นแล้ว ไม่หิวหรอกหนูหลวงตาชินแล้ว ถามอย่างนี้แปลว่าหนูหิวแล้วใช่ไหมล่ะ ท่านถามอย่างรู้ใจ ใช่ครับเด็กหนุ่มตอบตามตรง หิวก็ต้องอดทนนะหนูนะ อดทนมากๆแล้วมันจะชินไปเอง พี่ชายอีก2 คนที่นั่งฟังอยู่ออกผิดหวัง คิดว่าท่านจะอนุญาตให้รับประทานอาหารมื้อเย็นได้ หลวงตาครับขอทานวันนี้วันเดียวไม่ได้เหรอครับ แล้วพรุ่งนี้พวกผมค่อยฝึกอดกัน คนตัวโตที่สุดต่อรอง ก็ฝึกเสียแต่วันนี้ไม่ดีกว่าหรือ ถ้าเรามัวผัดวันประกันพรุ่ง มันก็พรุ่งนี้อยู่เรื่อย การทำความดีไม่ต้องผลัดวันประกันพรุ่งนะหนูนะ หลวงตาครับ ทำไมการทำความดีต้องอดข้าวด้วยล่ะครับ อีกคนหนึ่งถามขึ้น เดี๋ยวก่อนหลวงตายังไม่รู้เลยว่า พวกหนูชื่ออะไรกันบ้าง ไหนลองบอกมาสิจะได้เรียกถูก เอาชื่อเล่นก็ได้ คนนี้ชื่อต้อมค่ะ เป็นคนที่สาม คนที่สองชื่อต่อค่ะ คนเล็กชื่อติ๋ง ส่วนคนโตที่อยู่อเมริกาชื่อต้นค่ะ นางกิมเองตอบแทนลูกๆเมื่อพูดถึงคนโต นางก็อดจะร้องไห้ไม่ได้ เด็กหนุ่มสามคนคิดว่ามารดาร้องไห้เพราะคิดถึงลูกชายคนโตซึ่งเป็นพี่ชายของพวกเขา ทำใจดีๆน่ากิมเองอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด คหบดีพูดปลอบใจภรรยา ตัวเขาเองพอทำใจได้แล้วเกี่ยวกับเรื่องที่ลูกชายติดยาเสพติด เขาไม่ต้องการให้ลูกชายอีกสามคนดำเนินรอยตามพี่ชาย จึงสู้อุตส่าห์พามาเข้ากรรมฐาน ทั้งที่โรงเรียนยังไม่ทันปิดภาค ลูกๆก็เชื่อฟังเป็นอันดี หลวงตายังไม่ตอบผมเลยครับ ว่าทำไมการทำความดีต้องอดข้าวด้วย หนุ่มน้อยที่ชื่อต้อม ถามอีก เดี๋ยว หนูตอบหลวงตามาก่อนสิ ว่าคำสอนหลักของพระพุทธศาสนาน่ะ มีกี่ประการอะไรบ้าง ไม่ทราบครับ พวกผมเรียนโรงเรียนคริสต์มาตลอด จึงไม่รู้เรื่องศาสนาพุทธเลย และสวดมนต์เป็นไหม พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณน่ะเคยสวดหรือเปล่า ท่านถาม คนชื่อต่อ ไม่เคยสวดเลยครับเพราะไม่เคยสวดก็เลยสวดไม่เป็นครับ ครูสอนแต่สวดสรรเสริญพระเจ้า แล้วพ่อแม่เขาไม่สอนให้สวดบ้างหรือ เด็กหนุ่มมองบิดามารดา อย่างเกรงใจก่อนตอบว่า ไม่เคยครับ เอาละไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นโยมช่วยตอบแทนลูกหน่อยก็แล้วกัน ไหนบอกอาตมาหน่อยสิว่า คำสอนหลักของพระพุทธศาสนาน่ะมีอะไรบ้าง ท่านถามคหบดี ไม่ทราบครับ สามีนางกิมเองตอบอย่างไม่ลังเล ท่านพระครูจึงถามต่ออีกว่า โยมนับถือศาสนาอะไร ศาสนาพุทธครับ แล้วรู้อะไรเกี่ยวกับศาสนาพุทธบ้าง ลองบอกมาสัก 2-3 ข้อก็ได้ ไม่รู้เลยครับ คหบดีสารภาพ นี่แหละจุดอ่อนของชาวพุทธเราอยู่ตรงนี้แหละ คือสักแต่ว่าเป็นชาวพุทธ แต่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับศาสนาที่ตนนับถือเลย แม้แต่สวดมนต์ก็ยังสวดไม่เป็น อาตมาไม่โทษลูกๆของโยมที่เขาสวดมนต์ไม่เป็นหรอกนะ ก็โยมไม่เคยสอนเขาเลยนี่ ท่านโทษคนเป็นพ่อแม่ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่ความผิดของผมเหมือนกันครับ เพราะเตี่ยกับแม่ผมก็ไม่เคยสอนผมเหมือนกัน คหบดีโยนความผิดไปให้บิดามารดา ซึ่งในเวลานี้กำลังนอนอยู่ในห่วงซุย แหมถ้าเตี่ยกับแม่ของโยมนั่งอยู่ตรงนี้ ก็คงพูดแบบเดียวกับโยมเหมือนกันจริงไหม ท่านย้อนอย่างสุภาพ จริงครับ คหบดียอมรับความจริง งั้นก็เอาละพูดไปก็ไม่มีทางยุติได้ ฉะนั้นเราอย่ามัวแต่โยนความผิดให้คนอื่น ต้องยอมรับอย่างน่าชื่นตาบาน ว่าความผิดมันอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ฉะนั้นต้องแก้ไขที่ตัวเราไม่ใช่ไปแก้ไขที่คนอื่น โยมเห็นด้วยไหม ท่านถามนางกิมเอง เห็นด้วยค่ะ และโยมล่ะเห็นด้วยกับที่อาตมาพูดหรือเปล่า เห็นด้วยครับ คหบดีตอบ ต้องเห็นด้วยสิ นึกว่าไม่เห็นด้วยจะได้ ให้ไปเอาอาม่า อากงจากฮวงซุยมาฝึกกันใหม่ เอามาฝึกสวดมนต์นะหนูนะ ท่านหันไปพยักพเยิดกับลูกๆของนางกิมเอง เด็กหนุ่มทั้งสามพากันหัวเราะคิกคัก เอาละ ทีนี้มาพูดเรื่องสวดมนต์กันต่อ โยมโปรดจำไว้ว่า พ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของลูก ถ้าพ่อแม่ไม่เคยสวดมนต์ ลูกเขาก็สวดไม่เป็น แล้วเดี๋ยวเนี่ย ตามโรงเรียนเขาก็ไม่ค่อยจะสอนให้นักเรียนสวดมนต์ไปสอนอะไรก็ไม่รู้ นี่อาตมาหมายถึงโรงเรียนชาวพุทธนะ อย่างหนูๆเนี่ยสวดมนต์ไม่เป็นแต่กลับสวดอ้อนวอนพระเจ้าได้เพราะครูเขาสอน อันนี้จะโทษเด็กก็ไม่ได้ ต้องโทษผู้ใหญ่ที่ไม่ปลูกฝังในสิ่งที่ถูกต้องดีงามให้กับเด็ก ผู้ใหญ่สมัยนี้มักจะเป็นอย่างนี้กันมาก เอาละก็คงพอเข้าใจกันบ้างแล้ว ต่อไปนี้เราจะแก้ไขกันเสียใหม่นะ เราจะต้องสวดมนต์ให้เป็นมาอยู่วัดนี้ต้องสวดมนต์กันทุกวันทุกวัน วันละ2 ครั้ง เรียกกันว่าทำวัดเช้า และทำวัดเย็น ทีนี้เราก็จะมาพูดกันถึงหลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนา ท่านหันไปพูดกับพระบัวเหียวว่า อาจารย์บัวเหียวนั่งฟังมานานแล้ว ไหนลองบอกลูกศิษย์หน่อยสิว่า หลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนาน่ะมีอะไรบ้าง พระหนุ่มแสนจะดีใจ ที่ได้มีโอกาสพูดกับเขาบ้าง ฟังอย่างเดียวมันแสนจะอึดอัด ท่านวางมาดให้ลูกศิษย์เลื่อมใส ด้วยการกล่าวนำเป็นภาษาบาลีแล้วจึงแปลเป็นภาษาไทยว่า ด้วยการกล่าวนำเป็นภาษาบาลีแล้วจึงแปลเป็นภาษาไทยว่า สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำความชั่วทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำความดีให้เพียบพร้อม สจิตตปริโยทปนัง การทำจิตของตนให้สะอาดบริสุทธิ์ เอตังพุทธานะสาสนัง นี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ถูกแล้วพูดสั้นๆก็คือละชั่วทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใส ทีนี้หลวงตาก็จะตอบปัญหาที่หนูถามว่า ทำไมการทำความดีต้องอดข้าวมื้อเย็นด้วย อย่างนั้นใช่ไหมท่านถามหนุ่มต้อม ใช่ครับ ถ้าอย่างนั้น หนูบอกหลวงตามาก่อนสิว่า หลักคำสอนสำคัญของพระพุทธศาสนามีอะไรบ้าง ที่อาจารย์บัวเหียวพูดไปเมื่อตะกี้นี้น่ะ ได้ยินท่านอ้างถึงพระบัวเหียวก็ใจพองคับอก ผมจำไม่ได้เลยครับหลวงตา อาจารย์บัวเหียวพูดยาวยืดเลย แล้วยังมีภาษาบาลีอีกด้วย ผมฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจ แต่ที่หลวงตาพูดนั้นผมเข้าใจ และจำได้ด้วยครับ คำตอบของลูกศิษย์ ทำให้หัวใจที่กำลังพองหนอ ของพระบัวเหียว กลายกลับเป็นยุบหนอเสียทันใด ท่านพระครูรู้ถึงหัวจิตหัวใจของพระหนุ่ม จึงพูดเป็นเชิงเตือนว่า ยังใช้ไม่ได้นะ ใจที่ฟูฟูแฟบแฟบไปตามอิทธารม อนิถารมนั้น ยังใช้ไม่ได้ ต้องพยายามฝึกใหม่ ไม่ให้หวั่นไหวไปในโลกธรรม ต้องฝึกอีกมาก และท่านจึงพูดกับนายต้อมว่า อาจารย์ของหนูสอบตกเสียแล้ว ถูกหนูประเมินผลเข้าหน่อยใจแฟบไปเลย ประเมินผลอย่างไรครับ เด็กหนุ่มงง ก็ที่หนูเข้าใจที่หลวงตาพูด แต่ไม่เข้าใจที่อาจารย์บัวเหียวพูด ทั้งที่มันเป็นเรื่องเดียวกัน ก็แปลว่า อาจารย์บัวเหียวไม่มีประสิทธิภาพในการสอน เข้าใจหรือยังล่ะ ท่านอธิบาย คงไม่ใช่อย่างนั้นมั้งครับหลวงตา ผมไม่มีประสิทธิภาพในการรับมากกว่า อาจารย์สอนดี แต่ลูกศิษย์ไม่เก่งพอที่จะรับได้ เขาแก้ตัวแทนอาจารย์ พระบัวเหียวรู้สึกว่า เด็กหนุ่มผู้นี้เป็นคนฉลาด อย่างน้อยก็ฉลาดกว่าท่าน แล้วคนฉลาดก็พูดอีกว่า แต่ตอนที่อาจารย์บัวเหียวท่านสอนเดินจงกรม และนั่งสมาธิ ท่านสอนดีมากนะครับ พวกเราเข้าใจกันทุกคน ฟังแล้วพระบัวเหียวก็อยากจะใจฟู หากก็เกรงพระอุปัชฌาย์จะว่าขาน จึงเพียงแต่กำหนด เฉยหนอ ทั้งที่รู้สึกว่ามันทำได้ยากนักหนา เอาละ ถ้าอย่างนั้นหนูลองบอกหลวงตามาสิว่า ที่หนูเข้าใจ และจำได้แม่นนั้นน่ะมีอะไรบ้าง ละชั่วทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใสครับ เด็กหนุ่มตอบ ถูกแล้ว ดีมากจำเก่งมากเอาละ ทีนี้หลวงตาก็จะได้อธิบายต่อ จะเห็นว่าหลักสามข้อที่ว่ามานั้น มันเกี่ยวโยงกัน คือเราจะทำดีได้ก็ต้องละชั่วให้ได้เสียก่อน การละชั่วนั้นจัดอยู่ในขั้นศีล ส่วนการทำความดีก็คือสมาธิ เมื่อทำสมาธิจิตผ่องใส จึงเกิดปัญญาขึ้น เราจึงพูดได้อีกอย่างหนึ่งว่า คำสอนหลักของพระพุทธศาสนา ก็คือศีลสมาธิปัญญา ซึ่งสามอย่างนี้เกี่ยวข้องกัน ศีลต้องมาเป็นอันดับแรก เมื่อพูดถึงศีล ก็มีตั้งแต่ศีลห้าศีลแปด อันนี้พูดเฉพาะคฤหัสถ์ไม่ได้รวมไปถึงศีลของสมณเณรหรือว่าของภิกษุ และภิกษุณี ศีลห้าที่ผมเคยเรียนในหนังสือใช่ไหมครับหลวงตา หนุ่มติ๋งถามเพราะจำได้คลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเรียน ในหนังสือเขาว่าอย่างไรล่ะ แทนคำตอบท่านกลับย้อนถาม เขาก็ว่าศีลมีห้าข้อคือข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ครับ เขาก็ว่ามีห้าข้อ ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ครับ แล้วข้อสองล่ะ ลืมแล้วครับ ผมเคยท่องได้หมดทุกข้อในตอนใกล้สอบ แต่ตอนนี้จำได้แค่ข้อเดียวเองครับ หนุ่มน้อยเรียนตามตรง อ๋ออย่างนี้นี่เอง หลวงตานึกว่าศีลเขามีไว้ให้คนประพฤติปฏิบัติเสียอีก ที่แท้ก็มีไว้ให้ท่องตอนใกล้สอบ อย่างนั้นใช่ไหม แม้จะอายุน้อยที่สุดในบรรดาผู้ที่นั่งอยู่ณที่นั้น แต่หนุ่มติ๋งก็พอจะรู้ว่าท่านพูดประชด จึงยกเหตุผลมากล่าวแก้ว่า เพื่อนๆผม เขาก็ทำอย่างนี้ครับ คือท่องได้ตอนก่อนสอบ พอสอบเสร็จก็ลืมหมด บางคนลืมตั้งแต่ยังไม่ทันสอบเสียด้วยซ้ำ เลยพากันตกเป็นแถวๆ พวกเราเกลียดวิชาศีลธรรมมากที่สุดเลยครับ เด็กหนุ่มพูดจากความรู้สึก เป็นความรู้สึกของคนรุ่นใหม่ ที่เห็นศาสนาเป็นเรื่องโบราณคล่ำครึ งี่เง่า งมงาย อ๋อ อย่างนี้นี่กระมัง ที่กระทรวงศึกษาธิการ เขาถึงจะให้เลิกสอนวิชาศีลธรรม เขาคงเห็นนักเรียนไม่ชอบนั่นเอง ท่านประชดอีก คราวนี้ประชดกระทรวงศึกษาธิการ แม้จะรู้ว่าท่านประชด แต่หนุ่มติ๋งก็แซงเอออห่อหมกด้วยว่า ดีครับ เลิกเลิกไปก็ดี ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเลย ก็ถ้าไม่มีประโยชน์แล้ว หนูมาวัดทำไมล่ะ มาวัดนี้ทำไม ป๋าบังคับให้มาครับ อ๋อ มาเพราะถูกบังคับหรอกหรือ ติ๋ง จะพูดจาอะไรระวังปากไว้มั่ง ปากไม่ดีจะพาให้จมูกพลอยเจ็บไปด้วยนะ คหบดีเตือนลูกชายคนเล็ก ก็จริงๆนี่ครับป๋า พวกผมไม่อยากมาสักคน นี่ก็ต้องอดเที่ยวปีใหม่ด้วย ไม่รู้จะมาทำไม คหบดีถลึงตาใส่ลูกชาย เด็กหนุ่มจึงสงบปากสงบคำลง ท่านพระครูรู้สึกสงสารคนเป็นพ่อ จึงพูดขึ้นว่า เอาละ หนูอย่าเพิ่งไปว่าป๋าเขา เอาไว้7 วันผ่านพ้นไปแล้วจึงค่อยต่อว่า ไหนๆก็ถูกบังคับมาแล้ว ก็ให้หนูตั้งอกตั้งใจปฏิบัติให้ครบ7 วัน ลองดูนะหนูนะ ครับ เขารับคำง่ายๆ เพราะยังติดใจเรื่องวิชาศีลธรรมอยู่ หลวงตาครับ ผมว่าโรงเรียนน่าจะเลิกสอนวิชาศีลธรรมกันได้แล้ว ผมว่ามันไม่มีประโยชน์เลยจนนิดเดียว อย่างนั้นหรือ หนูคิดอย่างนั้นหรือ แล้ววิชาอะไรล่ะ ที่หนูว่ามีประโยชน์น่ะ วิทยาศาสตร์ครับหลวงตา เดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีใหม่ๆ อันเป็นผลมาจากความเจริญทางวิทยาศาสตร์ แต่ศีลธรรมสอนให้มนุษย์เป็นมนุษย์ ส่วนวิทยาศาสตร์สอนให้มนุษย์เป็นหุ่นยนต์ หนูคอยดูไปก็แล้วกัน ในอนาคตคนเราจะมีลักษณะเป็นหุ่นยนต์มากขึ้น เพราะเราสูญเสียความเป็นมนุษย์ลงไปทุกที พระบัวเหียวฟังแล้วรู้สึกปวดหัว ทนต่อไปไม่ไหวแล้ว จึงขัดขึ้นว่า หลวงพ่อครับ ผมปวดศีรษะจังครับ หลวงพ่อพูดเรื่องหนักๆทั้งนั้น ปวดหัวก็กลับไปนอนซะ พูดด้วยเสียงและสีหน้าปกติ ไม่นอนครับหลวงพ่อ ผมไม่ง่วง ขืนนอนประเดี๋ยวเข้าตำรา ตำราอะไร ตำราสมภารยุคใหม่สิครับ เช้าเอนเพนนอน เย็นพักผ่อนค่ำจำวัด ดึกซัดมาม่า หนุ่มน้อยผู้มีนามว่าติ๋งต่อให้ ผู้ที่นั่งณที่นั้นต่างพากันหัวเราะ ทำให้บรรยากาศที่กำลังเคร่งเครียดนั้น ค่อยคลี่คลายลง เอาละ ถ้าอย่างนั้น ใครก็ได้ช่วยบอกอาตมาสิว่า ศีลห้ามีอะไรบ้าง พ่อแม่ลูกมองตากันปริบๆเพราะไม่มีใครจำได้ครบห้าข้อเลยสักคน ท่านพระครูจึงหันไปเล่นงานพระบัวเหียว อาจารย์บัวเหียวสอนยังไง ลูกศิษย์ถึงยังไม่รู้จักศีลห้า ตอนขึ้นกรรมฐาน ไม่ได้ให้ศีลหรอกหรือ ให้แล้วครับ พระบัวเหียวตอบ ท่านเพิ่งให้ศีลแปดไปหยกๆอาจารย์บัวเหียวท่านให้เป็นภาษาบาลีนะครับหลวงตา พวกผมก็เลยจำไม่ได้ หนุ่มต่อแก้ตัวแทนคนในครอบครัว งั้นก็บอกมาเป็นภาษาไทยก็ได้ เอาศีลห้าก่อน ลืมหมดแล้วครับหลวงตา ก็น้องติ๋งเพิ่งเรียนยังลืมเลย ผมเรียนมาตั้งนาน แล้วขืนจำได้ก็มหัศจรรย์สิครับ หนุ่มต่อตอบ เอาละเพื่อไม่ให้เสียเวลา หลวงตาจะไม่พูดนอกเรื่องให้มันเยินเยอะยืดยาด จะอธิบายให้ฟังว่าศีลห้าข้อนั้นมีอะไรบ้าง และท่านจึงอธิบายศีลห้าแต่ละข้อแต่ละข้อ จนคนทั้งห้าเข้าใจเป็นอันดี จากนั้นจึงอธิบายศีลแปดหรืออุโบสถศีล พร้อมทั้งสรุปให้เสร็จสรรพดังนี้ จะเห็นได้ว่าศีลสามข้อหลังที่เพิ่มขึ้นมานั้น มันไปสนับสนุนข้อที่สาม การที่ต้องเว้นบริโภคอาหารในเวลาวิกาล ก็เพื่อจะได้ไม่ให้จิตไปหมกมุ่นกับกามคุณห้า อย่าลืมว่าอาหารเช้าบำรุงร่างกาย อาหารกลางวันบำรุงการงาน ส่วนอาหารมื้อเย็นไปบำรุงกามคุณห้า เมื่อเราจะมาฝึกสมาธิ เราจึงต้องงดอาหารเย็น เพราะมันจะไปทำให้เกิดความกำหนัดยินดีในรูปเสียงกลิ่นรส และสัมผัส พอจะเข้าใจหรือยังล่ะ ท่านถามคนทั้งห้า เข้าใจครับ คหบดีตอบ แล้วหนูๆล่ะเข้าใจที่หลวงตาพูดหรือเปล่า ท่านถามสามหนุ่ม เข้าใจเหมือนกันครับแต่ยังไม่แจ่มแจ้ง หนุ่มต้อมตอบ เอาละยังไม่แจ่มแจ้งก็ไม่เป็นไรปฏิบัติมากๆแล้วจะเข้าใจไปเอง ขอให้มีความเพียรก็แล้วกัน เอาละ แยกย้ายกันไปปฏิบัติที่กุฏิของตัวได้แล้ว พรุ่งนี้เช้าค่อยมาให้อาตมาสอบอารมณ์ ยังไม่ทันที่คนทั้งห้าจะลุกออกมา บุรุษสองคนก็ช่วยกันหามเสาสี่เหลี่ยม ยาวประมาณ2 วาเข้ามาในกุฏิ สตรีอายุประมาณ50ถือไม้กวาดทางมะพร้าวมัดหนึ่ง ตามหลังเข้ามาด้วย นี่ จะหามเสา มาให้อาตมาปลุกเสกหรือยังไง ท่านทักเมื่อบุรุษทั้งสองวางเสาลงต่อหน้าท่าน และหยุดหายใจแรงๆมันเรื่องแปลกค่ะหลวงพ่อ สตรีวัย50วางไม้กวาดลง ก้มลงกราบ3 ครั้ง พลางเอื้อนเอ่ยได้ยินว่าเรื่องแปลก คหบดีและบุตรภรรยา ก็ยังไม่ยอมลุกขึ้นออกไป แปลกยังไงหรือโยมแม้วันนี้มีเรื่องแปลกๆอยู่เรื่อย ไม่รู้ว่าวัดอื่นเขาเป็นอย่างนี้บ้างหรือเปล่า หรือพระบัวเหียวว่ายังไง ท่านหันไปถามพระบัวเหียว ก็ไม่ทราบว่าจะยังไงครับหลวงพ่อ เพราะผมก็ยังไม่เคยอยู่วัดอื่น แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ว่าวัดนี้แปลกกว่าวัดอื่นครับ พระหนุ่มตอบเหมือนไม่ต้องการให้ผู้ฟัง คิดน้อยๆว่าท่านพระครูก็ไม่อยากคิดมาก จึงถามสตรีผู้นั้นว่า แปลกยังไงหรือโยม เล่าให้อาตมาฟังหน่อยเป็นไร ไม่แปลกยังไงครับหลวงพ่อ อยู่ดีๆเสาก็พูดได้ คนแบกเสาพูดขึ้น เมื่อหายเหนื่อยแล้ว อ้าว เขาพูดว่ายังไงล่ะ ท่านถามอย่างรู้สึกแปลกใจ เขาบอกอยากมาอยู่วัดป่ามะม่วง ช่วยพาไปหน่อยจะไปช่วยกวาดวัด ซื้อไม้กวาดไปด้วย เสียงผู้หญิง ครับแล้วมีใครได้ยินบ้าง อีฉันค่ะ อีฉันก็ได้ยิน พูดแบบนี้3 คืนติดๆกัน สตรีผู้นั้น ยืนยัน ผมเลยจำใจยกมาทั้งต้นเลย ต้องซื้อเสาต้นใหม่มาแทน บุรุษวัย50เศษเล่า เขาเป็นสามีของสตรีที่มาด้วยกัน ท่านพระครูกำหนดเห็นหนอ พบสตรีร่างผอมบาง ใส่ชุดสีดำนั่งหอบอยู่ตรงหน้าท่าน ดิฉันจะมาช่วยหลวงพ่อกวาดลานวัดค่ะ หล่อนรายงาน เฉพาะเจาะจงให้ท่านรู้เพียงผู้เดียว แต่ท่านพระครูก็รู้ยิ่งไปกว่าที่หล่อนรายงาน คือรู้ว่าหล่อน อยากมาอยู่กับบุรุษผู้มากับก้อนดิน ด้วยเคยผูกพันกันมาแต่ชาติปางก่อน ก็เขานั่นแหละที่ไปชวนหล่อนมาอยู่ที่วัดเพื่อสร้างบารมี ถ้าอย่างนั้นช่วย ยก ไปไว้ที่ใต้ต้นปีบหลังกุฏิอาตมาก็แล้วกัน ท่านสั่งบุรุษทั้งสอง เพราะไม่ต้องการให้สตรีเพศเข้ามาอยู่ในกุฏิ แม้หล่อนจะเป็นเพียงวิญญาณก็ตาม เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงท่านเคร่งครัดในวินัยยิ่งนัก